กุญแจอัจฉริยะ KOS ทำอะไรบ้าง เซลล์น็อตจะพาไปดูครับ หนึ่ง สามารถเปิดปิดประตูได้โดยที่ไม่ต้องพกกุญแจออกมา สอง หากแบตเตอรี่ในกุญแจหมด เราสามารถใช้กุญแจสำรองได้ในกรณีฉุกเฉิน สาม สามารถเปิดปิดประตูรถได้ แม้อยู่ไกลจากตัวรถ สี่ เวลาสตาร์ทรถหรือดับเครื่อง ไม่จำเป็นต้องหากุญแจให้ยุ่งยาก สตาร์ทได้เลย สุดท้าย ถ้าลืมกุญแจไว้ในรถ ประตูจะไม่สามารถล็อกได้ ดูนะครับ ฟังเสียงนะครับ Mitsubishi XPENDER เป็นรถที่ใช้งานง่ายครับ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการใช้งานนะครับผม ก็สามารถติดต่อหาเซลล์น็อตได้ ผมยินดีให้คำแนะนำครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ